ตือนภัยกันค่ะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะ เพราะว่ามุกมามุกเดิมๆเลยค่ะ แก๊งมิจฉาชีพ
ครับสวัสดีครับผม Pee.Mejeidee นะครับและนี่คือเกม Scammer 888 นั่นเองนะครับผมเราจะสวมบทกันเป็นผู้บริหารแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันนะครับผมโอ้โหแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตอนนี้ระบาดนะครับ เราก็เลยมาเล่นเกมที่ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งเองซะเองเลยแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมฝีมือของคนไทยกันด้วยนะครับผมมาเล่นกันเลยดีกว่าภารกิจของเกมนี้ก็คือ หลอกเงินชาวบ้านนะครับให้ครบ1 ล้านบาทนะครับผมโอเคไปลุย มา นี่คือออฟฟิศของเรานะครับยังไม่มีพนักงานอะไรสักคนเลยนะครับ เราไม่ต้องลงมือในการทำเองนะครับผม เราก็ไปจ้างพนักงาน ดีกว่านะครับผม เอาพนักงานแบบราคาถูกๆกันก่อนแล้วกัน นี่500 500เน้นจำนวนเยอะแต่ไม่เก่ง เอาหลักร้อยอันนี้600อันนี้900ที่เก่งหน่อย อันนี้600ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน สำหรับพนักงานของเรา มาเลยมาเลยจ้ามาเลยมาเลย ฮ่าฮ่า มาแล้ว1 2 3 4 5 6คน นะครับ6คน เราก็เตรียมการในคอมพิวเตอร์ของเรา ให้ทุกคน ดำเนินการออนไลน์นะครับผมเลือกทั้งหมด เรียบร้อย แล้วก็ ติ๊กทุกคน ให้พร้อมปฏิบัติงาน โอเคทุกคน เริ่มโทรออกหาลูกค้าได้
Okay.
เฮ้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  ให้ทิปให้ทิปให้ทิปมีความสุขมีความสุข ให้ทิปให้ทิป คนไหนยังไม่ได้คนนี้ยังไม่ได้ โอเคจะได้มีความสุข มีแถบความหิวน้ำเว้ย กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ไม่ได้กินน้ำนะแดกน้ำ <laughs> แล้วก็ให้ทุกคนทำงานกันไปนะครับ บริหารจัดการให้ทุกคนทำงานกันไอ้นี่เริ่มโทรแล้ว เฮ้ยนาย กระตือร้นหน่อยกระตือร้นหน่อยเงินก็ให้ละ คุณมีพัสดุตกค้างนะคะ จิ้มอะไรวะ อ้าวไปไหนอะ มีพักเบรกเหรอ เรามาดูคอมพิวเตอร์ของเรากันก่อนนะครับ Security นะครับผม เมื่อกี้6112 Security ออนไลน์กันอยู่นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้มา10,000ละ อันนี้ห้องของเรา มา บูท ทำการบูท ข้อมูลโอเค ได้มา12,000แล้วจ้ะ แดกน้ำก่อนแดกน้ำแดกน้ำ อ่ะมีเงินแล้วคราวนี้เราก็จ้างคนเก่งๆเข้ามาดีกว่า คนนี้ 5,000 คนนี้อีก 5,000 เริ่มจ้างคนเก่งๆได้ละ โอเคเอาแค่นี้ก่อน จ้างมา2คนมือเก่งๆ แล้วเราก็ ไปเอาเขาเข้า ระบบกัน ระบบ network เลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดเสร็จ อ้าวไปไหนอ่ะ เลือกทั้งหมดตึ๊บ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  แล้วก็โทรออกหาได้ ตึ๊บปึ้งเรียบร้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยคอมกูโดนแฮ็ก security 9 โอเค โอ้โหใครแม่งแฮ็กวะ นี่เราก็โดนแฮ็กเหมือนกันนะเนี่ย จ่ายโบนัสไป 5,000 ราคาแพงหน่อย ไม่มีความสุขกับงาน จ่ายไปจะได้มีความสุขให้โบนัสหน่อย จะได้ครบล้านหนึ่ง ถ้าทางจะอีกนานอ่ะเอ้าคุณโดนจับแล้ว ไวจังวะ เชี่ย เอาใหม่ อะไรวะมาถึงกูโดนจับแล้ว ยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลย โอ้ยอาชีพนี้แม่ง เอาราคาถูกๆราคา หรือเอาแบบกลางๆวะ มีอยู่10,000อ่ะ 2,000 2,700 อ่ะ 1,600โอเค จ้างมา3คนฝีมือกลางๆหน่อย โอเคทุกคน ทำงานได้ network ทั้งหมด แล้วก็ เลือกทั้งหมด3คน ทำการให้โทรออกหาลูกค้า ตอนนี้เรามีอยู่ 3,700 แฮกมาแล้ว ได้มา 4,000 ได้อย่างเล็กๆอย่างละหน่อยนะครับ ไป แถบความสามารถของเราไม่มีนะ เรามีแต่แถบแดกน้ำ <laughs> มา 5,000 แล้ว เฮ้ย อ่ะ ให้ทิปหน่อย อันนี้พลังน้อย อันนี้ให้ทิปอีกทีหนึ่ง 1,600 โอเค ได้อยู่ เหลืออยู่ 200 <laughs> กู จะถึงล้านไหมเนี่ย เอ้ย และไอ้บูธเนี่ยคืออะไร โอนข้อมูลเหรอ เหมือนโอนข้อมูลอะไรสักอย่างแต่ผมก็ไม่รู้อะมันคืออะไร เอ้ย ได้มา 3,400 4,000 เดี๋ยวรอให้ได้เงินเยอะๆอีกนิดนึง แล้วก็ จ้างพนักงานเก่งๆเข้ามานะครับ เอาหน่อย เอาหน่อย สาว เฮ้ย อีกแล้ว แม่ง ใครแฮกกู Security รหัสอะไรวะ 27 โอเค เหลือเท่าไหร่ 4,700 โอ้ย เกือบไป นี่ถ้าเหลือศูนย์นี่คือ game over อีกแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้ เอ้ย อีกแล้ว โอ้โห ใครแม่งอีลูกช่างแฮกวะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนนะ เลือกทั้งหมด โอ้โห อะไรเนี่ย รหัสอะไรวะ กูไม่ต้องทำหาแล้ว โดนแฮ็กตลอดเลยเนี่ย โอ้โหเว้ย จะไปรอดไหมเนี่ย มีอยู่3คนเนี่ย โอ้โห และแล้วทำไมเราไม่เอาถังน้ำ โอ้โห อะไรยังไม่ทันไปไหนไกลเลย โอ้โห แล้วเราก็ต้องมานั่งกด โอ้โห เอ้ย กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย โอ้โห มันตลอดเลย อ่ะ มา มึงมา เฮ้ย คุณไม่ต้องทำอะไรมั้ง รอ security อย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ไฟดับอีก โอ้โห น้ำก็หมด ไฟก็ดับ เออขอแดกน้ำก่อน เอ้ย เอ้า โดนจับ เป็นเกมที่อหย่างวะ งงงๆ <laughs> แต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนไทยที่ผลิตเกมเกมนี้นะครับผม แต่ก็โอเคสนุกดีครับผม ต้องชมเรื่องของกราฟิกนะครับ ฝีมือคนไทยทำได้ดีมากเลยนะครับผม ต้องขอขอบคุณคนไทยกลุ่มนี้มากๆเลยนะครับ ที่สร้างเกมดีๆ เกมนี้ออกมานะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งให้ผมก็ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายละ